สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองมนตการนะครับเกี่ยวกับมุมมองมนตการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับ นะวันนี้ก็เอานะครับเริ่มต้นก็คือนะพระพุทธเจ้านะครับขึ้นมานะเพื่อให้เกิดพุทธานุสตินะ พุทธานุสติก็คือสติที่ระลึกถึงพระพุทธเจ้านะครับเวลาเราเจอภัยอันตรายอะไรนะภัยต่างๆนานาไม่ว่าเรื่องอะไรนะครับเรานึกถึง พระพุทธเจ้านะนึกถึงคุณพระพุทธเจ้านะครับนะเรียกว่าพุทธานุสติ นะเพราะนั้นรูปภาพก็ดีนะรูปวัตถุนะครับมงคลนะที่เป็นรูปพระพุทธเจ้าก็ดีนะที่เราเรียกว่าพระพุทธรูปเนี่ย เมื่อเราเห็นนะจิตเรานะที่มีรู้สึกถึงความเป็นภัยอันตรายต่างๆมันจะรู้สึกทุเลานะคลายลง นะและที่สำคัญนะครับต้องนำพระธรรมนะพระธรรมก็คือคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยมาประพฤติปฏิบัติ นะคือการฝึกฝนความมีสติปัญญานะเมื่อเราเกิดพุทธานุสติธรรมานุสติ นะครับตัวเราซึ่งเป็นผู้ปฏิบัตินะครับก็เรียกว่าเราเป็นสงฆ์นะเราเป็นสงฆ์สาวกนะก็คือเราเป็น ผู้ประพฤติปฏิบัตินะเป็นสาวกนะผู้ที่เชื่อในพระพุทธเจ้าและพระธรรมคำสอนที่พระองค์ได้สอนเอาไว้นะ ที่นำมาพูดเรื่องนี้นะครับนะเพราะว่าท่ามกลางวิกฤตนะสาธารณสุขนะครั้งใหญ่ของไทยเรานะผมเรียกว่าในรอบร้อยปีก็ได้ไม่เคยเห็นนะในช่วงชีวิตพวกเรา คือวิกฤตโควิด สิบเก้า ในขณะนี้ต้องบอกว่าอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างรุนแรงนะมีการแพร่ระบาดไปทั่วนะครับ ทำให้หลายคนเนี่ยอยู่ในอาการที่ตื่นตกใจกลัวนะมีความเครียด ไม่เฉพาะเรื่องของเอ่อวิกฤตสาธารณสุขโควิดอย่างเดียวนะมันมีความเครียดถึงเรื่องของเศรษฐกิจการเงิน รายได้นะและหนี้สินด้วยนะครับ วันนี้จึงมาชวนคุยกันว่าใช้อำนาจคุณพระรัตนตรัยให้ถูกต้องนะครับในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ระลอกใหม่นะครับใช้สติปัญญานะครับอย่าใช้ความงมงายนะบางท่านเนี่ยนะชอบไหว้พระนะครับชอบมีวัตถุมงคลนะครับแต่อาจจะไม่เข้าใจว่า พุทธคุณจริงๆเนี่ยคืออะไรนะหลายท่านเนี่ยนะหวัง พุทธคุณนะครับจากรูปภาพนะจากวัตถุมงคลนะพระพุทธรูปอย่างนี้เป็นต้น นะเพราะฉะนั้นพุทธคุณจริงๆเนี่ยก็คือพุทธานุสติคือสติที่ระลึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ ระลึกถึงพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านะครับในการตรัสรู้นะครับในการสั่งสอนนะครับเหล่าสัตว์ทั้งหลายนะแล้วก็ สังฆานุสตินะครับก็คือคำสอนครูบาอาจารย์นะที่ท่านปฏิบัตินะเป็นพระอริยสงฆ์สาวกแล้วนะมองเห็นอริยสัจธรรมเหมือนเช่นที่พระพุทธเจ้านะครับได้ตรัสรู้แล้วนั่นเองนะครับเมื่อพระรัตนตรัยเนี่ยครบองค์สามนะเราน้อมเข้ามาสู่จิตใจเราและตัวเราเป็นผู้ประพฤติปฏิบัติ น้อมนำพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณเข้ามาสู่จิตใจเนี่ย อันนี้สำคัญกว่าวัตถุมงคลนะสิ่งนี้คือสิ่งที่ใช้ได้จริงๆนะต่อให้เราห่างจากนะรูปวัตถุมงคลนะครับแต่ว่าจิตใจเราเนี่ยนะครับน้อมพระรัตนตรัยเข้ามาประดิษฐานไว้อันนี้สำคัญนะครับผมบอกว่าต้องทำความเข้าใจให้ถูกนะอย่าไปใช้ความงมงาย นะหลายท่านเนี่ยนะครับจะมองแต่ เอ่อเขาเรียกว่าวัตถุสิ่งของภายนอกนะ บางคนรู้สึกว่าได้ไปไหว้พระพระพุทธรูปนะครับแล้วมีวัตหรือมีวัตถุมงคลเนี่ยนะครับมารู้สึกว่าเป็นความสบายใจแล้วก็เกิดความประมาทนะซึ่งไม่ถูกต้อง ที่ถูกต้องก็คือเมื่อเห็นพระพุทธรูปนะครับกราบไหว้พระพุทธรูปแล้วเนี่ยต้องเกิดพุทธานุสตินะนึกถึงคุณพระพุทธเจ้าและน้อมเข้ามาสู่จิตใจนำคำสอนของพระพุทธเจ้ามาประพฤติปฏิบัติเรียกว่าธรรมานุสติ นำคำสอนของครูบาอาจารย์ที่เป็นพระอริยสงฆ์ นะครับเป็นสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าที่เห็นอริยสัจสี่นะเหมือนพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ยครับมาพฤมาประพฤติปฏิบัตินะเมื่อนั้นแหละครับเราก็จะสามารถนะที่จะป้องกันภัยอันตรายจริงๆนะซึ่งขณะนี้ต้องบอกว่า สิ่งที่เป็นความน่าหวาดกลัวนะและเป็นสิ่งที่เป็นภัยคุกคามนะต่อชีวิตคนไทยในขณะนี้ก็คือโควิด สิบเก้า ก็คือโรคระบาดตัวนั้นเองนะไม่ใช่ว่า หลายท่านนี่นะเข้า วัดนะไปไหว้พระพุทธรูปนะครับเสร็จแล้วเนี่ยนะมีวัตถุมงคลห้อยติดตัวนะครับแต่ไม่ใส่หน้ากาก ไม่ใช้แอลกอฮอล์นะใส่หน้ากากก็หลุดจากจมูกอย่างเงี้ยเป็นต้น นะครับ ใส่หน้ากากก็ดึงออกมานะ ใต้ใต้ปากนะเพื่อให้คุยพูดคุยสะดวกอย่างเงี้ยอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ เพราะว่า ก็มีบางท่านก็บอกผมนะมาเหมือนกันว่าไอ้ที่ นะผมได้ทำคลิปหนึ่งว่านะรอดนะ บทพิสูจน์ของคุณพระไตรนะครับนะที่สามารถรอดนะพ้นเนี่ย นะจากเรื่องของ โควิด สิบเก้า นะครับเพราะว่าผมได้แวะไปนะที่บ้านเพื่อนนะซึ่ง มันเป็นที่แคบนะขนาดประมาณสัก ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ตารางเมตรนะครับในห้องเล็กๆเนี่ย ซึ่งเป็นอากาศปิดนะแล้วคราวนี้ทาง เพื่อนเนี่ยนะครับนะเขาก็ติดเชื้อโควิดนะครับทั้งครอบครัวเลยนะในวันที่ผมเดินทางไปก็ยังไม่ทราบนะครับว่าเขาติดเชื้อหรือไม่แต่ว่าผมใส่หน้ากากสวมหน้ากากเนี่ย แทบจะ เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สวมใส่หน้ากากและใช้แอลกอฮอล์มือฉีดอยู่ตลอดเวลาทุกทุกครั้งที่มีโอกาสจับสัมผัสสิ่งของต่างๆนะผมก็จะตัดตอนเชื้อโรคเชื้อโควิดด้วยแอลกอฮอล์ตลอดเวลา ก็มีเปิดหน้ากากมาทานกาแฟนะซึ่งใช้เวลา ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีเท่านั้นเองนะครับนะแต่ก็มีช่องโหว่นะครับทำให้เมื่อแพทย์เมื่อเพื่อนเนี่ยนะแจ้งโทรมาเตือนผมว่านะเขาติดโควิด สิบเก้า และครอบครัวเนี่ยทำให้ผมต้องไปตรวจนะครับหาเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับและสุดท้ายนะครับก็พบว่านะครับไม่มีการติดเชื้อนะก็รอดพ้นมาได้ผมถึงเล่าสู่กันฟังว่านี่คือประสบการณ์จริงเลยประสบการณ์ตรงเลย นะครับว่าการน้อมพระรัตนตรัยเข้ามาสู่จิตใจเนี่ย นะสำคัญอย่างไรการน้อมพระรัตนตรัยพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณเนี่ยนะไม่ได้แบบว่าน้อมเข้ามาประพฤติปฏิบัติมีสติสัมปชัญญะนะครับตลอดเวลานะครับแล้วไม่ต้องมีหน้ากากหรือไม่ต้องมีแอลกอฮอล์นะไม่ใช่นะครับยิ่งเรามีสติสัมปชัญญะมีปัญญานะฟังคำพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เราต้องยิ่งไม่ประมาทนะเรารู้ว่าเชื้อโควิด สิบเก้า นี่มันแพร่ได้ง่ายมาก นะอยู่ห่างอยู่ห่างกันนะไม่ถึง เมตรหนึ่งเนี่ยนะครับนะยิ่งใครไปทานอาหารด้วยกันนะทานกาแฟด้วยกันโอกาสติดง่ายมากเพราะหน้ากากเนี่ยควรจะติดนะหน้าไว้ตลอดเลยแอลกอฮอล์มีก็สเปรย์ฉีดมือตลอดเวลาเลยนะครับอันนี้คือสิ่งที่เป็นประสบการณ์จริงนะที่ผมพบเจอมานะเพราะฉะนั้นต้องมีสามเหตุปัจจัยประกอบกันนะเราถึงจะรอดพ้นแคล้วคลาดจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ได้นะครับโดยใช้พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือเหตุปัจจัยที่หนึ่งเลยพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณก็คือนึกถึงกราบไหว้ณพระรัตนตรัยแล้วน้อมมาประพฤติปฏิบัติตามคำสอนของท่านนะครับโดยความไม่ประมาท ปัจจัยที่สองคือหน้ากากอนามัยนะครับใส่ติดหน้าอยู่เสมอติดหน้าให้มากที่สุดนะครับอย่างผมนี่ขนาดติดหน้า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะเปิดช่องโหว่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพื่อทานกาแฟนะครับแต่ว่าในระหว่างทานกาแฟผมก็พยายามหามุมนะครับที่ไม่ให้ใกล้ชิดคนอื่นนะครับเพราะว่าเราไม่ทราบว่าเราเนี่ยเป็นผู้แพร่เชื้อหรือเพื่อนเราจะเป็นผู้แพร่เชื้อนะครับมันเวลาเราจะทานอะไรก็แล้วแต่เราต้องไปหลบมุมหามุมที่ห่างจากผู้อื่นแล้วรีบทานเราใส่หน้ากากนะครับ อย่างที่สามคือแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์นี้จะต้องพกติดตัวไว้นะครับเวลาเราไปอยู่ในสถานที่ซึ่งเราคาดเดาไม่ได้หรอกครับว่าใครติดเชื้อหรือไม่ติดเชื้อแต่เมื่อเราไปจับสัมผัสอะไรก็แล้วแต่เราสเปรย์มือบ่อยๆซึ่งผมทำแบบนั้นนะแทบจะทุกขณะเวลานะครับที่ไปสัมผัสสิ่งต่างๆนะครับไม่แน่ใจจับ กลอนประตูจับเก้าอี้จับโต๊ะจับปากกาดินสอผมก็จะสเปรย์มือนะครับนะเพราะฉะนั้นต้องประกอบด้วยสามเหตุปัจจัยนั่นก็คือสติสัมปชัญญะนั่นก็คือเมื่อเราน้อมพระรัตนตรัยเข้ามาสู่จิตใจเราต้องเป็นผู้ประพฤติปฏิบัติมีสติสัมปชัญญะใช้ปัญญา นะครับและประการที่สองคือต้องมีหน้ากากอนามัยติดหน้าอยู่ตลอดเวลาไม่ถอดเลยยิ่งดีนะจนกว่าจะเข้าบ้านนะครับและประการที่สามคือแอลกอฮอล์มือนะครับที่คอยฉีดมือตัดตอนเชื้อโรคอยู่ตลอดเวลานี่แหละครับนี่คือการนะครับใช้อำนาจคุณพระไตรให้ถูกต้องในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ใช้สติปัญญาอย่าใช้ความงมงายนะครับจึงมาเล่าแบ่งปันให้ฟังกันนะครับใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับสนใจก็สามารถส่งติดตามนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ